พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิพามาตัดต้นเตยถิ่มเพราะความโมโหเพราะว่าหยัง ตัดอันถางต้นเตยไว้ต้นเตยบ่ทันได้ขึ้นหญ้าขึ้นท่วมอีกแล้วความโมโหก็เลยสิตัดถิ่มแม่งทั้งเตยทั้งหญ้าตอนนี้เพราะว่าหยังคันป่วยคันเตยอะเกิดขึ้นมามันบ่หญ้าก็สิท่วมอีกก็สิเป็นงานของเฮาอีกเบิ่งอื้อหญ้าอยู่นี่แฮงแฮงหญ้าปองอ้อยนี่แหมเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิตายนี่แหมหญ้านี่แหมหลายหลายอืมแล้วก็ต้นเตยนี่ก็ปลูกมาได้เจ็ดแปดปีแล้วเด้เห็นบ่มีแต่รากใหญ่ๆต้องเอาเลื่อยมาตัดเอาเห็นบ่เครือหญ้าเด้อืมมีแต่เครือใหญ่ๆแฮงจ้องไว้แฮงแผ่แฮงแตกโอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดอืมก็เลยความโมโหนี่เห็นบ่พุ่นถางแมงถิ่มเบิด <laughs> ความโมโหบ่หญ้าก็คนละตุยงานนี่ <laughs> เทิงร้อนเทิงร้อนเทิงฝนอืมแต่ว่าความโมโหสิตัดออกเบิดเลยบ่ต้องจ่งมันไว้จ่งมันไว้ก็เป็นงานของเฮางานของเฮาก็แฮ่งหลายอยู่แล้วแม่นบ่เออเดี๋ยวก็เห็นบ่เตยบ่ทันได้เกิดนี่หญ้าเกิดแล้วเห็นบ่นี่จักหน่อยหญ้าก็สิท่วมเตยเตยก็ยังบ่ทันได้เกิดดอกอืมก็เลยความโมโหอืมเอามันทั้งเตยทั้งหญ้านี่แหละถางมันถิ่มมันเบิดอืมมันยุ่งวุ่นวายกับชีวิตข้อยหลายก็ได้สิยากแต่เตยเดี๋ยวก็มาถางป่าหญ้าจากเตยเดี๋ยวก็มาถางป่าหญ้าจากเตยอืมเป็นซั้นแหละทั้งเลื่อยข้อยก็บ่ค่อยดีเบิ่ง <laughs>